จ้าตัวนี้ก็คือ เอ เอ็ม เอ เก่าจ้าเลขเมื่อวานเข้าตัวตรงจ้า ตัวนี้คือเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ เอาเดี๋ยวยาสีซูมให้เบิ่งมื้อนี้เลข หน่อยบวกลาวนะจ้าเนาะเอา ตัวนี้ชัดเจนบ่จ้าชัดเจนบ่ วันนี้มีหน่อยกับลาว วันที่สี่ กันยายนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยาเด่น สามโตยาเด่นไปที่ เก้าสามสี่เด้อจ้ะเก้าสามสี่สองห้าเจ็ด ตัวรองตัวกันก็คืออ่าสี่สามเก้าจ้ะ ทีนี้ตัวเด่นที่ที่ย่าคัดกรองมาแล้วก็คือขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง ก็คือ สามสี่ สี่ห้า แล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็สองศูนย์ ซื้อน้อยใดก็ขอให้เฮงน้อยน้อยนั่นเนาะขอให้ได้เนาะจ้าเนาะบ่ว่าแต่เลขลาวมื้อนี้คือสิเลขลาวคือน่าจะเข้าอยู่ อย่าลืมเด้อจ้าเด้อก็ขอให้ร่ำรวยทุกๆคนบางเทื่อเลขลาวมันสิมาสี่ สี่ สามก็บ่จัก คิดคิดว่านะสี่สามสองห้านี่เลขลาว แต่ เลขฮานอยยาว่ามันพักนี่มันจะมาเข้าอยู่ที่ วี ไอ พี ทุกวันเนาะค่ะเนาะ มาวันก่อนก็อยู่กับ วี ไอ พี เมื่อวานก็ วี ไอ พี บนล่างจ้ะ เอาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนลูกๆหลานๆ ที่รู้จักยาที่กดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณามาตลอด แต่ยาก็บ่ได้สนับสนุน ให้มางมงายกับการพนันยาก็เป็นเพียงแนวทางชี้แนะนำพา บางทีบางครั้งเฮาก็คิดหยังบ่ตก แก้ปัญหาหยังบ่ได้บางเทื่อมันก็ลมพัดลมเพ เฮาไปซื้อบางเทื่อเฮาก็ไปซื้อบาทสองบาทยี่สิบบาทถูกมาเฮาก็พอได้ซื้อ กับข้าวกับน้ำมาพาลูกพาเต้าได้กินได้ ได้ใช้เนาะจ้ะ เอาย่าก็บ่ขอเว้าหยังหลายขออัน จบเพียงไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่าสวัสดีค่ะ